เฮ้ย เฮ้ย เปิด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  ชิบหายแล้ว อย่าบอกนะว่าต้องวิ่งอ่ะ อุ้ย อุ้ย มีใครอยู่ตรงนั้นน่ะใช่ไหมน่ะ นั่นน่ะ หัวดูดิ ใครง่ะ ต้องแอบไหมเนี่ย
Good.
เก็บก่อนแล้วกัน ผมว่าต้องฉีดสักหลอดอะ ผมว่ามันขยับได้ปะวะ เดี๋ยวนะมันขยับได้ปะเนี่ย มันรู้สึกเหมือนไม่ค่อยน่า โอ้ monster แน่เลยอะ อุ้ย เห็นอะไรบางอย่าง ศิลาแดงเหรอ เฮ้ย ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะ <laughs> ไอเราก็ยังไม่รู้เลย อ้าวปลดปล่อยเหรอ เฮ้ยเหมือนเป็นการปลดปล่อยเลยเศษชิ้นส่วนตั๋วนะฮะเมื่อเหมือนมันดูเหมือนตั๋วกระเช้าแต่เก่าและชำรุด มันอาจจะกลายเป็นสลายเป็นผุยผงได้ทุกเมื่อจริงเหรอกูมาทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอา เข้าห้องไหมเนี่ย
It's another strange book.
ได้สมุดมาไหมนึงนะขออ่านก่อน อ่านก่อน เก่งแต่เรื่องฆ่าฟันฉันรู้ว่าพวกเขามองฉันเป็นแบบไหนอ่ะพวกเขาไม่ผิดคุณก็รู้อ่ะฉันเก่งอ่ะฉันฆ่าเก่งมากเลยนะมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้อ่ะพวกเขาไม่ต้องการให้ฉันอยู่ที่นี่แน่นอนว่าพวกเขาไม่ต้องการทำไมพวกเขาถึงต้องการด้วยล่ะและฉันตำหนิพวกเขาไม่ได้ที่นี่เป็นเมืองที่เงียบสงบและฉันไม่ใช่คนเคร่งศาสนาแต่ฉันรู้ว่าปีศาจมีจริงอ่ะฉันเคยเห็นมันนะเขากระซิบข้างหูฉันทุกคืนอ่ะทำให้ฉันน่ะเป็นบ้าเขาทำให้ฉันคิดถึงเพื่อนทุกคนที่ไม่ได้กลับมาจากสงครามเขาบอกฉันว่าฉันจะไม่มีวันพบกับความสงบสุขว่าฉันจะไม่มีวันเป็นเหมือนคนเหล่านี้สงครามจะตามหาฉัน สงครามจะตามหาฉันเหรอเขาพูดถูกมาตลอดอ่ะฉันรู้สึกกลัวมากเลยกลัวใจจะขาดอ่ะกลัวว่าเสียสติกลัวฉันกลัวมากเลยอ่ะฉันเก็บสะสมปืนพวกนั้นไว้ในโรงรถของฉันและฉันก็คิดว่าคุณกำลังสูญเสียเพื่อนคุณเสียสติไปแล้วที่นั่นน่ะในสถานที่ต้องคำสาปที่คุณสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อนของคุณน่ะความเป็นมนุษย์ของคุณนั่นคือเสียงของปีศาจที่กระซิบข้างหูฉันทุกวันทุกชั่วโมงทุกวินาทีอ่ะตอนเนี้ยฉันมีตั๋วและฉันวางแผนที่จะใช้มันออกไปจากเมืองนี้ไปตลอดกาลแต่ฉันดีใจที่ไม่ได้ทำอ่ะฉันดีใจมากเลยอ่ะ ฉันไม่กลัวแล้วไม่มีทางไม่ใช่ตอนนี้ที่ฉันรู้ในที่สุดว่าทุกสิ่งที่ฉันทำในชีวิตมีความหมายสำหรับบางสิ่งอ่ะ monster อยู่ที่นี่พวกมันมีกลิ่นเลือดและดินปืนพวกมันทำลายเมืองทั้งหมดเลยฉันพร้อมที่ต่อสู้นะตอนนี้ฉันมีอิสระที่ทำในสิ่งที่ฉันถนัดปีศาจในความคิดของฉันกำลังยิ้มอ่ะเพื่อนเก่าของฉันพวกเขาทั้งหมดอยู่ที่นี่กับฉันน่ะดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสนใจและไร้เดียงสาพวกเขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างและพวกเขาภูมิใจในตัวฉันแน่นอนพวกเขาเป็นเช่นนั้นฉันจะทำตามโชคชะตาของฉันเองโอ้โหยาวมากเพื่อน มันต้องไปเฮ้ย
It's another strange book.
เอา สมุดอีกแล้วได้เลยสมุดก็ได้วะ อ่านอีกแล้วเหรอมีกี่เล่มเนี่ย วันนี้พวกเราอยู่ที่โรงพยาบาลเรามักจะมาที่นี่ทุกครั้งที่คุณตาของฉันป่วยมันเงียบมากเลยและฉันไม่ได้รับอนุญาตให้วิ่งในโถงทางเดินฉันได้ยินพ่อกับแม่เถียงกันบ่อยมากแม้ว่าพวกเขาจะกระซิบก็ตามพวกเขาบอกว่าเมื่อทุกอย่างจบลงแล้วเราจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาหมายถึงอะไรพวกเขาบอกว่าเราต้องย้ายไม่มีอะไรรั้งเอาไว้ได้เมื่อเขาจากไปแล้วฉันไม่เข้าใจอ่ะเขากำลังจะดีขึ้นแม่บอกว่าพวกเขาจะย้ายไปที่เบเทลวูด ที่ที่ป้าของฉันอาศัยอยู่เบเทลวูดก็ที่นี่ดิ ไม่ใช่เหรอ เบเทลวูดก็คือที่นี่อะ เอาล่ะ ได้เวลาแล้วล่ะ รอดูก่อนว่ามันจะไป ทางไหนบ้างนะโอเค
These monsters are everywhere. What are they?
อ้าวผ่านแล้วยัง ไง
What do they want?
มันจะมาวะเดี๋ยว อย่าเพิ่งมาไหมเนี่ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น แต่ว่าเราเปิดประตูได้เนี่ย ไม่รู้เลย เอาไม่รู้ไม่รู้ก็ไปล่ะนะ ไม่มีอะไรใช่ปะโอเคถ้าไม่มีเราก็ไปเลยฮะ ตอนนี้คือชิวๆจัดๆบอกเลย จ้าเอ๋ รายงานคนหายนี่ ทำไมมีคนเอารายงานคนหายมาติดอยู่ตรงใต้ในนี้ด้วยวะ อ้าวผมจำได้ว่ามีอีกตัวนึงนี่ไง ตัวเก่าหรือตัวเดิมวะน่ะ อุ้ยเหมือนจะเป็นตัวใหม่นะ โอเคน่าจะต้องไปทางนี้มันปิดไฟได้มันปิดสวิตช์ไฟได้ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปปิดสวิตช์ไฟก่อนดีกว่า เสียงหลงอีกแล้วว่ะประเด็นน่ะ ผมเสียงหลงอีกแล้ว เดี๋ยวต้องไป เออว่ะต้องไปทางนั้นจริงด้วยอ่ะ แสดงว่าเราต้อง เข้าไปปิดสวิตช์ไฟตรงนั้นฮะแล้วก็ หาทางรีบกลับอะไรเงี้ย มันมีช่องไฟตรงนั้นแสดงว่าเราต้อง เข้า ปิดก่อนแล้วกันถ้างั้นนะ โอเคไปละ อ๋อเป็นที่แอบเฉยๆเอาชิบหายแล้วเห็นปะเนี่ย เห็นไหมไม่เห็นหรอกเนาะ เห็นปะ ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นนะไม่เห็น โอเคค่อยๆย่องนะ ไปแล้วนะเพื่อน เจอกัน โอเค เหมือนจะเข้ามาในห้อง ดีๆแล้วเดี๋ยวนะ มันมีให้จุกเยอะด้วยอ่ะ ผมว่าใช่แน่เลยมันต้องมีอะไรโผล่มาแน่เลยแต่มียานะฮะมียา มียามียาเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกแหม่งๆว่ะไม่มัน เอากดได้อย่าบอกนะว่า
I might need this.
อาจจะใช้มันได้เหรอเดี๋ยวนะเฮ้ยกุญแจ อุ้ยอันไหนมันน่าที่จะมีตัวมอนมาวะ อ่ะได้อะไรอ่ะ ขว้างกระป๋องกด ค้าง กดคลิกขวาค้างขว้างกระป๋องนะฮะเสียงที่เกิดจะดึงดูดความสนใจของ monster ที่อยู่ใกล้เคียงจริงปะเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วผมว่าหยิบกุญแจมันมาใช่ไหมตาม cutscene เลย เปิดชั้นโถงทางเดินทุกบานจริงปะเนี่ยแอบก่อนผมว่ามันมาว่ะ ว่ามาว่ะ นั่นไงขว้างกระป๋องใส่ monster ที่จริงไม่แทบไม่ต้องขว้างก็ได้เนี่ยใช่ไหม เราเดินจู๊ยังได้เลยเนี่ย เอาขว้างก็ได้อะ อ๋อมันเดินบังอยู่ดี เอาไม่ไปด้วยแสดงว่ามันไกลไป เนี่ย มันไกลไปเหรอได้ดิกดเพิ่ม มันไกลไปเว้ย จริงด้วยว่ะ มันไกลไปฮะมันไม่ยอมไป เอาอีกเวนเห็นเหรอดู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  เฮ้ยเปิดก่อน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 เฮ้ย หลบได้ มาดี ไปยังอ่ะ ไปยัง <laughs> ไปหรือยัง โอเค จะไปละ งั้นไปแล้วกัน ก็ว่าอยู่มันเห็นอะไรเพื่อน ทำมาเป็นหงเป็นเห็นโถ่เอ้ย โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ
Why is this town so proud of its mining history?
ทำไมเมืองนี้ถึงภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์การทำเหมืองนักอ่ะแต่ว่าโอ้ยผมว่าถ้าเกี่ยวกับการทำเหมืองอย่าบอกแต่ว่าไปค้นพบอะไรบางอย่างในเหมืองป้าตามหนังสยองขวัญทั่วไปอ่ะไปพบอะไรในเหมืองแล้วก็จากนั้นก็ เนี่ยผมว่าอันนั้นนะ ผมเข้าไปได้ไหมถามจริง VCU View ไหนส่องได้ปะ ผมเข้าไปในนั้นไม่ได้เลยนะ ผมว่าประตูเนี่ยมันยังไปไม่ได้เว้ยเอาไว้ก่อนก็ได้งั้นนะ ปิดไฟฉายแหละดีแล้วเกมนี้มันไฟฉายมันล่อมันไง ผมก็เลยไม่อยาก อันนี้มาก
It's locked from the other side.
มันเปิดอะไรไม่ได้ใช่ไหมเปิดตรงนั้นที่เดียวนะ เปิดตรงนั้นที่เดียวเลย แล้วนะ โอเค แม่งเอ้ยหุ่นอีกแล้วเหรอเกมทุกเกมมันต้องมีหุ่นใช่ไหมเนี่ย ผมไม่ชอบหุ่นน่ะ ว่าใช่แน่เลยอ่ะ หุ่นขยับได้ เอมิลี่เธออยู่ที่นั่นใช่ไหมอ่ะก็
Emily, are you there?
ชิบหายแล้ว พวกแก ทำอะไรหรือเปล่าทำไมมันดูตึง เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ พี่มันมีพวกหุ่นอ่ะ โอ้เวรกรรมแล้วกู
Bethelwood used to be a big mining town.
เบเทวูดเคยเป็นเมืองแห่งการขุดเหมืองขนาดใหญ่
But that was a long time ago.
แต่นั่นก็นานมาแล้วอ่ะ
Why do we have to keep studying this stuff at school?
ทำไมฉันยัง เรียนวิชานี้ที่โรงเรียนกันนะ อ้าว เข้าไปไม่ได้อะผมว่ามันติดไอ้พวกเนี้ยมันเข้าไปไม่ได้ ไว้ก่อนแล้วกันนะ ถ้างั้นอะ ไว้ก่อนนะไว้ก่อน เฮ้ยมีตู้ให้ล่ออ้าวว่าจะล่ออะไร มีที่แอบตรงนี้ด้วย ใช่ไหมเป็นที่แอบปะที่แอบอะ โอเค โอเค อุ้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ชั่วเอ้ยนึกว่าอะไร อุ้ยโอ้โห อยู่นี่เหรอ ยังไงดีวะเดี๋ยวนะ ผมว่าจะต้องไปทางนี้ก่อน อ๋อ เข้าใจแล้วผมว่ามันแค่ไว้เปิดดูมันเฉยๆถ้าเกิดมันอยู่ฝั่งนี้ เราก็ไป อีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย ใช่ไหม มาปะ มาไหมเพื่อนเหมือนจะเหลื่อมๆนะ เฮ้ยเฮ้ยมายังอย่างนะไปแล้วนะ โอเคกดเลย กดไว้ก่อน มาปะ อย่างนะขอเข้าไปนะ
It's locked from the other side.
เวนเอ้ยล็อกอีก ขอเข้าทางนี้ก่อนแล้วกันงั้นนะ โอ้โห ทำไมมันดูน่ากลัวขึ้นวะ
Emily?
เอมิลี่ เอมิลี่ไปไหนแล้ว เข้าได้บอ เฮ้ยชิบหายแล้วไฟไหม้ โอ้โห
Huh. It's a leaky sprinkler.
เครื่องฉีดน้ำมันรั่ว ชิบหายแล้วเครื่องฉีดน้ำมันรั่วแล้วเรายังไงอะ ก็คือเรา อ๋อเราเอาไปไม่ได้แต่ว่าปิดตรงนี้ได้ปิดกระแสไฟใช่ไหม โอเค เครื่องฉีดน้ำรั่ว เราก็เลยปิดน้ำซะเลยจากนั้นไอ้เปิดน้ำดิปิดน้ำอะไรวะ จากนั้นต้องเดินอุ๊ยโอ้โหโครงกระดูก ไอ้เราก็ตกใจอะดิ อ๋อไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนี่หว่าเดี๋ยวนะ มันมีทางอื่นไหม ทางเนี้ยเฮ้ยทางนี้ได้ทางได้ โอเค ไม่ใช่ปิดไฟฟ้าแล้วมึงมานะ
Nice.
Nice Nice เดี๋ยวนะถ้าทางนี้เป็นทางไปต่อและทางอื่นนะ ทางอื่นไม่ใช่ทางไปต่อเหรอ ใช่ไหมวะขอดูก่อน ทางนี้มีอะไรอ่ะว้าว โอ้โห ทาง jump scare
It's locked with a chain.
แต่ชั่ว อะไรอยู่ในนั้นอ่ะ อุ้ยมีคนนั่งวีลแชร์อีกแล้ว มีรูปปั้นนั่งวีลแชร์อีกแล้ว มันเมื่อกี้มันตั้งใจให้เราไปก่อนเพื่อ jump scare เว้ยแต่ว่าเรามาทีหลังเมื่อกี้มันก็เลย ได้เลยเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้เลย เอ ตรงนี้ เรายังถือกระป๋องอยู่เลยอะ โคตรดีเฮ้ยเอามียาตรงนั้น เวนเนอะลงก่อน จึกจัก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  มียาก็ไม่บอกโถ เราได้กี่อันแล้วนะครบยังอะ นั่ง ครบ 5 อันแล้ว
I'll take this.
ฟื้นฟูได้บางส่วน ผมว่าผมต้องกดใช้แล้วว่ะมันเรามีแบบว่านี่แบบเยอะอยู่ โอเค เก็บไว้4อันชิวๆฮะชิวๆ เกมนี้ไม่มีเลือกระดับความยากความง่ายนะฮะก็คือมันก็คงจะ ยาก ยากเท่ากันง่ายเท่ากันอะไรเงี้ย เอาขึ้นก่อนเลย ปึ๊บปับปึ๊บปับ จะมีอะไรอีกไหมอ่ะไม่อยากเจออ่ะ
Maybe I should just hide here and wait for help.
บางทีฉันควรจะ หลบอยู่ที่นี่และรอความช่วยเหลือนะเออก็ดีเหมือนกัน <laughs> เออก็ดีเหมือนกัน โอ้ โหอะไรวะเนี่ย มีเลือดไหลมาตรงเพดานด้วยอ่ะ โอ้แม่งไม่น่าเข้าเลยประเด็นอะ เข้าก็ได้วะ แต่ทรงมันไม่ค่อยน่าเข้านะแต่ว่าเราขึ้นไปไม่ได้ด้วยคือลงแล้วลงเลย ขอบคุณมากเลยฮะ
We see you.
พวกเราเห็นเธออะ
Are they talking about me?
พวกเขากำลังพูดถึงฉันเหรอ เขาเป็นไปได้นะเพื่อน อะ
This...
นี่มัน
It's my old flashlight.
คือไฟฉายอันเก่าของฉันนี่
I
อุ๊ยโอ้โห
gave it to Emily a long time ago.
ฉันให้เอาเอมิลี่เมื่อนานมาแล้วอ่ะโอ้เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า ไฟฉาย อ้าว ทิ้ง อันนี้เหรอ กดค้างเพื่อเล็ง เอาโด
It worked!
นมึงโดนแน่ บอกเลยมึงโดนแน่ เจ๋งได้เวลา แทงตา <laughs> ได้เวลาแทงลูกตาบอกเลยสนุกแน่นอน แต่ว่าเราเอากระป๋องไว้ดีกว่า เอากระป๋องไว้ด้วยนะฮะเฮ้ยเมื่อกี้อะไรบนพื้นอ่ะ
This will come in handy.
อุ้ยแบตเก็บแบตเตอรี่ด้วยเหรอต้องเก็บแบตเตอรี่ด้วย โอ้ my god เดี๋ยวนะ แล้วแบตเตอรี่อยู่ไหนอะ ต้องมีแบตเตอรี่กี่อันยังไม่รู้เลยแต่ว่าต้องเก็บแบตเตอรี่ด้วยฮะ อ๋อนี่เอาแบตเตอรี่ขีดเฮ้ย มัน create มากอะ ทุกคนมัน create มากเลยดูดิมันจะมีแบบว่าหลอดเขียวๆอยู่ข้างหลังใช่ไหมโคตร create อะโคตรชอบ ไปจี่ตาดีกว่ากู <laughs> ได้มันอะ มึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วดิ นี่มันห้องเดิมนี่หว่ามีแบตเตอรี่ตรงนั้นนะ
The flashlight burned that eye thing.
แสงไฟเจ้า
Maybe it'll work on other monsters too.
เผาเจ้าตา นั้นได้บางทีอาจจะใช้กับผลกับ monster เฮ้ยจริงเหรอ monster อ่อนแอต่อลำแสง จากไฟฉายกดค้างไว้เพื่อเล็งมีตัวช่วยเล็งไม่อยากทำมาดิ มันอ่อนแอเฉยแต่มันไม่ตายใช่ไหม แบตเตอรี่มีน้อยฮะ
Sweet.
สวิส จริงเหรอจะให้เราทำจริงเหรอ มันขว้างเล่นก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้เฮ้ย ฆ่าได้เลยเหรอ ฆ่าได้เลยเหรอเฮ้ย ก็นึกว่ามันอ่อนแอก็คือ แล้วทำไมเพลงมันระทึกจังอะ
Finders keepers.
เพลงระทึกมากเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวนะมันฆ่าได้หมดเลยเอ้ยมันฆ่าได้เลยเหรอไฟฉายอะเฮ้ยเจ๋งเกิน ได้ดิทีนี้ เราจะทำอะไรก็ได้ แต่เมื่อกี้ผมกดตัว R เว้ยมัน reload แบตเตอรี่เว้ยโคตรปั่นเลย ทีนี้เราก็ไม่ต้องล่อแล้ว โดนเสร็จโจรบอกเลยว่าเสร็จโจร อะไรอะวิ่งชิป ในขณะต่อสู้เพื่อหลบการโจมตีศัตรู มันคืออะไรอะหมายถึงว่า บ้าคืออะไรวะไม่เข้าใจว่ะ หลบโจมตีศัตรูได้ด้วยเหรอ จริงไหมเนี่ย ไม่หลบก็ได้มั้ง สู้เลยปะ เฮ้ย โอเค รอดอยู่ฮะรอดอยู่ เพลงมันหายช้าซะด้วยสิ ดูดิเพลงหายช้าซะด้วยผมฆ่ามันตายแล้วหรือมันทำเพลงมันเหมือนกับมันยังไม่ตายอ่ะ ไม่ค่อยน่าเข้าซะด้วย อุ้ยมีของอยู่กันฮะ
I can't find her.
หาเธอไม่เจอแล้วว่ะ ก็จริงนะ ไปไหนแล้ววะน้อง
It's another strange book.
เอา อีกแล้วเหรอก็ได้ดิไม่มีใครชอบฉันเลยแม่บอกให้ฉันยิ้มและทำตัวให้น่ารักใครๆก็อยากเป็นเพื่อนกับคุณถ้าคุณยิ้มฉันไม่รู้ว่าจริงไหมแต่วันนี้ฉันลองแล้วแม้แต่ตอนที่พวกเขาไล่ฉันและทุกอย่างเคยดีกว่านี้ก่อนที่ฉันจะมาถึงเมืองนี้ฉันก็ยังยิ้มอยู่แม้ว่าฉันจะไม่ได้ตอบอะไรกลับก็ตามฉันไม่รู้ว่าทำไมรอยยิ้มของฉันถึงใช้ไม่ได้ผลน่ะฉันวิ่งไปที่ห้องน้ำและมองตัวเองในกระจกฉันคิดว่าฉันยิ้มสวยแต่มันไม่ได้ผลเพราะฉันหยุดร้องไห้ไม่ได้ เอ้า เธอร้องไห้เธอจะ อะไรวะเนี่ย
I should be used to it by now.
ตอนนี้ฉัน น่าจะชินกับมันได้แล้วนะ Get lost โอเค อุ้ย อีหยังอะเมื่อกี้เสียงอะไรอะ โอ้ยปิดทางออก โอ้โหปิดทางออกไม่พอเปิดทางนี้ให้ด้วย ผมกลับมาห้องน้ำโอเค โอ้ my god ได้เหรอแค่นี้ปะเนี่ยห้องน้ำเนี่ยสัญลักษณ์เดียวกันเลยเนี่ยไอ้รูปขี้บนหัวเนี่ย มันไม่มีเนาะ แสดงว่าเราต้องกลับไป จีตะ <laughs> แม่งเอ๋ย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 เปิดก่อน เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน เปิดดิ อ๋อลืมปิดไฟฉายว่าเชีย ลืมปิดไฟฉาย ตอนลืมปิดไฟฉายไป ไปแล้วไปแล้วไปยัง โอเคขอเข้าไปจีตาก่อน โอเค ขอเข้ามาจีตานี้ก่อนนะแป๊บนึง หายยัง เดี๋ยวดีมากอ้าวเต็ม ใช้ก่อนก็ได้วะ
Oh,
เยอะมีเยอะ
nice.
ได้ มีเยอะฮะ หมดแล้วนะ เข้ามาเพื่อเอายาแค่นี้แหละ แสดงว่าต้องให้สู้ป่ะเนี่ยเพราะว่า ไปยัง โอเคเหมือนจะไม่อยู่แล้ว เฮ้ยไม่อยู่จริงอ่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันมีตาอยู่แถวนู้นเยอะนะผมว่าต้องกลับไปทางนู้นก่อนว่ะ อยากไปจี่ตาเล่น ก่อน โอเค เหมือนจะเปิดทางกันแล้วแต่ว่าผมอยากไปที่อื่นก่อนใช่ไหมเปิดทางยังวะ ขอดูก่อนนะเปิดทางยัง เปิดได้แล้วฮะแต่ว่าผมต้องกลับไปทางเดิมก่อนเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ผม ยังไม่ได้เปิดนะฮะเดี๋ยว
It's locked from the other side.
นี่มันอ้อมปะวะ ไม่ใช่มันที่แอบ ค่อยๆย่องก่อน ค่อยๆย่องอย่าง ช้าๆ ละเมียดละไม โอเค ผมจำได้ว่าห้องนี้นี่ เมืองอีกตัวนี่ หมดยัง เยี่ยมเอาอีกตัวหนึ่ง เยี่ยมร้อยเสร็จเรียบร้อยฮะ รอมันละลายก่อน หมดอ้าวหมดยังโอเคหมดเรียบร้อยฮะเย้ ได้อะไรมาฮะ
This will come in handy.
อะไรอ่ะหินคอร์สนะฉันไม่เคยเห็นหินแบบนี้มาจากไหนก่อน มันเต้นอะไรสักอย่างอ่ะคืออะไรอ่ะ
We see you.
พวกเราเห็นเธอ ใครบางคน
Someone
อยากให้ฉันจำมันได้
really wants me to remember that.
จริงๆเหรอเนี่ย
But
แต่ ใครกันล่ะ
who?
ผมจำไม่ได้แล้วมีอีกไหม เหมือนผมจำได้ว่าเหมือนยังมีอีกปะไอห้องที่มีลูกตาเนี่ยมันน่าจะมีอีกปะปิดก่อนแล้วกัน ดูเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่มีแล้ว โอเคแสดงว่าเราต้อง เข้าห้องนี้แหละมา วาย
Emily?
เอมิลี่เหรอ
She's upstairs, but
เธออยู่ชั้นบนน่ะ แต่
how do I get up there?
ฉันจะขึ้นไปที่นั่นได้ยังไงอ่ะ นั่นน่ะสิ
I might need this.
แบตเตอรี่ เดี๋ยวนะไปไงวะ ไปไงวะ ไปไงอ่ะต้องเข้าทางนี้เหรอ ใช่ไหมเนี่ย เอมิลี่ อ้าวเข้า cutscene แล้ว เฮ้ย เฮ้ยเปิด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  ชิบหายแล้วอย่าบอกนะว่าต้องวิ่งอ่ะ หุ้ยตัวไฟ โอ้โห โปรตีน <laughs> คนละเรื่อง
That monster was huge.
มอนสเตอร์ตัวนั้นมันใหญ่มากเลยอ่ะ
I hope it didn't see me.
หวังว่าจะไม่เห็นฉันนะ โปรตีน <laughs> คนละเรื่อง อ้าวชิบหายจะมีพวกมึงอยู่ในนี้เหรอเนี่ย ไงดีเรา เอาไงดีเรา ต้อง stealth อ่ะมันเยอะเกินไป ผมว่าต้อง stealth อ่ะ อุ้ยโอ้โหแต่มีไฟฉายเยอะมาก เดี๋ยวนะผมสงสัยมากเลยถ้ามันหยิบเกินมันจะนี่ไหม หยิบเกินได้ป่าวะ หรือไว้ก่อนดี หรือว่าฆ่าหมดเลยปะล่ะไฟฉายโคตรเยอะ ผมไม่รู้ว่าควรเก็บไหมอะผมไม่รู้ว่ามัน นี่หรือเปล่าอะเดี๋ยวนะ ไฟฉายสามารถจัดการ monster ได้ทันทีย่องไปข้างหลัง มันแล้วกด E ใช้ไฟเฮ้ยจริงเหรอ stealth เอ้า มีงี้ด้วย รอก่อน stealth
Leave me alone.
โอเค เจ๋งว่ะ stealth ได้ด้วย อันนี้ก็ดีอะดิถ้างั้นน่ะ โอ้โหลุงนี้ใช้ตั้งแต่แรก ไม่ต้องมานั่งจิ้ม stealth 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 แต่ว่าอ้อมซะไกลนะมันใช้ stealth ยังไงเนี่ยอ้อมโคตรไกลเลย เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาแบตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวเราใช้แบตเตอรี่ให้คุ้มก่อนนี่แบตเตอรี่เยอะมาก บอกเลยว่าการ stealth นี่ ผมชอบมากเลยการ stealth แต่ตรงนั้นน่ะมันน่าจะไม่เห็นหรอกมั้ง นี่แน่ อย่ามายุ่งกับฉัน โอเคไม่เห็นด้วย มีคนไม่เห็นซะด้วย แต่มันใช้เยอะมากเลยอะ มันใช้เยอะจังอะดูดิหลอดจะหมดแล้วอะ เราใช้หมดเลยเราใช้หมด โอเคโอเคโอเคอ้อมแม่งหลังนะฮะ แล้วก็ทำการ จัดการซะเลยนี่แน่ โอ้โห โคตรดีผมบอกเลยว่า กดแล้วกดมาโคตรดีอะ แบตเตอรี่ก่อน
Sweet.
สวิช แต่จริงๆก็ไม่ควรใช้บ่อยนะฮะเพราะว่า มัน เปลืองแต่มันเหมือนจะแต่มันเหมือนบังคับให้ใช้อ่ะ โอเคเก็บให้หมด
Good.
โอเค นี่ไงเราก็ได้3อันพอดีเลย
I'll take this.
โอเคแบตเตอรี่เต็มเปี่ยมบอกเลยจุกๆเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะเปิดไฟฉายเพราะว่า มันเห็นไฟฉายเร็วอ่ะ มันเลยจำเป็นที่ต้องเล่นแบบว่าแนว แบบเนี้ย มันต้องเล่นในเวอร์ชั่นที่เราแบบว่าไม่ เอ้าของเต็มโอ้โหไม่ได้ใช้อะดิ อ่ะโอเค เข้าเมืองเข้าที่ใหม่เหรอ
<sighs> I made it.
ฮู้ ฉันทำเสร็จแล้วอ่ะ แต่เอมิลี่ยังอยู่ข้างในอีกอ่ะ
Emily's still inside. What do I do now?
ตอนนี้ฉันจะทำยังไงดีอ่ะเออนั่น สิ
That ladder.
บันไดนั่นไง
If I
ฉันปีน เข้าไป
climb in through the window, the monster won't see me.
ทางหน้าต่างได้ monster ก็จะไม่เห็นฉัน อ๋อ ขึ้นบันไดนั่นเหรอ บันไดรถดับเพลิง